สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับกับเกม Prince of Pirate ในเซิร์ฟ Pirate King เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับแหม ห่างหายกันไปนานเลยคือผมเป็นเอ่อโควิดครับ ก็เลยแบบ หายไปเลย แบบช่วงนั้นแบบโอ้เป็นไข้ไข้ขึ้นจัดมากครับ แต่ไหนก็แล้วก็ กลับมาอีกครั้งแล้ว ครั้งนี้ผมก็เอ่อ นำโค้ดมาฝากครับผมอ่า เป็นโค้ดใหม่ประจำเดือนนะครับ ไม่อาจจะใหม่หรือไม่ใหม่ก็ไม่รู้แต่ใหม่สำหรับผมครับ ก็ก็คือโค้ดนี้เลยครับ นี่ผมใส่ให้ดูครับ นี่ ปึ๊บอ่าเดี๋ยวโค้ดนี้ผมจะแปะไว้ในเออใต้ description นะครับ อ่า ป้าบ เอากระเป๋าเต็ม อีกแล้วลืมตลอดเลย ปึ๊บ ปึ๊บอ่านี่ครับ ของที่ได้ก็จะตามนี้เลยนะครับอ่า นี่ครับ ก็ คลิปนี้ผมก็ มีเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ